ตำนาน เตียงมือสองที่ไม่ควรนอนคนเดียว คุณเคยได้ยินตำนานนี้ไหม ว่าเตียงมือสองบางหลัง ไม่เคยว่างแม้จะนอนคนเดียว ผู้ชายวัยประมาณ สามสิบ ต้นๆ ย้ายเข้าห้องเช่าราคาถูก และซื้อเตียงไม้มือสองจากร้านเก่าในชุมชน สภาพดีแต่ราคาถูกผิดปกติ คนขายพูดเพียงสั้นๆว่า เตียงหลังนี้อย่านอนหันหัวไปทางปลายเตียง คืนแรก เขานอนหลับยาก รู้สึกเหมือนมีน้ำหนักอีกด้านของเตียง ยุบลงช้าๆ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ด้วย คืนถัดมา เขาสะดุ้งตื่นตอนตีสาม เพราะรู้สึกเหมือนมีใคร นอนหายใจอยู่ข้างๆ ลมหายใจเย็นชิดต้นคอ เมื่อเขาลืมตา ปลายเตียงมีเงาคน นั่งหันหลังให้ ไม่ขยับไม่พูด แต่เตียงกลับสั่นเบาๆ เหมือนมีใครขยับตัว เช้าวันรุ่งขึ้น บนที่นอนมีรอยยุบสองตำแหน่ง เหมือนมีคนนอนคู่กันทั้งคืน คนโบราณจึงเล่าต่อกันว่า เตียงมือสองบางหลัง ไม่ได้จำเจ้าของ แต่จำคนที่เคยนอนตายอยู่บนนั้น และจะไม่ยอมปล่อยให้ใครนอนเดียวดายอีกเลย